ทำก็ผัดทอดเยอะมาก สิ่งที่เกิดคือการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกาย ไข่ธรรมดานะคะที่เราทานเลยนะคะ เช่นต้มนะคะคุณยาย เช่นนึ่งนะคะ เทียบกันกับการที่เอาไข่เนี่ยไปทำอาหารแบบอื่น เช่นสปาเกตตี้ การอักเสบต่างกัน หนึ่งพัน เท่า
อืม
หนึ่งพัน เท่า
อืม
การที่เราทานสดๆเลยนะคะ เราเรียกว่า unprocessed food คือไม่ได้มาปรุงแต่งให้มาก ทานแบบมนุษย์ยุคหิน การอักเสบในร่างกายเราลดลงเกือบพันเท่านะคะ
นี่
การอักเสบที่มากขึ้น ลำไส้เปลี่ยน โควิด สิบเก้า มาอีกแล้วถูกไหมคะ
อืม
มาอีกแล้วอักเสบเยอะขึ้น ภูมิคุ้มกันต่ำลงนะคะ ติดเชื้อง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นอาหารในเสถียรธรรมสถานเนี่ยจะมีความเป็นด่างที่เยอะ เนื้อสัตว์ไม่เห็นเลย แทบไม่เห็นเลย มีไข่ซึ่งเป็นโปรตีนตัวที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นการทานแบบนี้นะคะ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง รวมถึงทำให้ผิวพรรณดีด้วย ใครก็ตามที่ทานอาหาร เช่นผู้หญิงชอบทานเบเกอรี่มากๆ ลองสังเกตว่าสิวจะขึ้นมากกว่าปกตินะคะ เพราะว่า glycemic index หรือความหวานเขาสูงนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือลำไส้เช่นเดียวกันค่ะ ร่างกายของเรามีทหารที่คุณยายบอก คือเม็ดเลือดขาว เราเรียกว่า เอ็น เค cell แปลว่าเพชฌฆาต
อ่า
นะคะ เพชฌฆาตตัวนี้คือฆ่าเชื้อโรคที่แปลกปลอม ฆ่าเซลล์มะเร็งนะคะ ที่มันแปลกปลอมในร่างกาย เมื่อไหร่ก็ตามที่การอักเสบในร่างกายเยอะขึ้นนะคะ เจ้าเม็ดเลือดขาวตัวนี้ทำงานแย่ลง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาปล่อยอาวุธที่เป็นพิษค่ะ แปลว่าในลำไส้ของเราถูกทำลายเพราะอาวุธของไอ้เจ้าต่างๆเหล่านี้นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพักผ่อนดีนะคะ เช่นการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สี่ทุ่มจนถึงตีสองเนี่ยอย่าลืมนะต้องนอนเลย นอนยาวๆมาเลยก็ได้นะคะ เริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มไปมาถึงหกโมงเช้าเลยก็ได้นะคะ สิ่งที่เกิดคือ เอ็น เค cell คือเพชฌฆาตต้านมะเร็งนะคะ เขาจะเพิ่มหนึ่งเท่าตัว ในขณะที่วันนั้นเรานอนดึก เลยเที่ยงคืนไปแล้ว ตีสองไปแล้วค่อยนอน เขาหายไปลดลงครึ่งหนึ่ง การทดแทนนอนในอีกวันยังไม่ได้เท่าที่หายไปด้วยซ้ำ
อืม
แค่การนอนนะคะ ก็ส่งผลกับเม็ดเลือดขาวและลำไส้ของเราเรียบร้อย